ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธานิโรหันตรายัสสะปารามิวาสินาสุขันจาวุติยาจา ปาปุนตุสัพพะทุกขโสกโรคะปัญญานี นิวาสันตุติ สา ธัมโมนุราตันตังหลายตังยิ่งใจน้อยใหญ่ ผู้มาไผ่ตังดีมาในมณฑลพิธีนี้เรามีใจเฝ้าน้อมจิต มาสักการะสาลูศักดิ์สิทธิ์วันตา พุทธนี ราโรคันตารายชัยวัจจตุรทิปารามีปราบอามิ องค์สาลูปิมปาเจ้า โปกาลาคนตั้งหลายนั่นเหล่าต่างนบน้อมเก่าคบยำหลวงป่อองค์ดำบ่มีมองหมาง สาธิตใจกลางเมืองเขลังจุดเจือสาลูประจำทิศด้านเหนืออุดรมิ่งคนทั้งหลาย ต่างน้อมหลิงวันตา เตนนากาเลอติกากันเต นับย้อนเวลาแผดหมายเมื่อสมัยการซักขาดสมัย พระบาทสมเด็จนับปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดเดิมมา พระบรมชนกาธิเบศร รามามหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรยามนั้นเกิดวิกฤตการณ์บ้านเมือง วงวานประจาลาดมีเรื่องเฮวินาศโดยลัทธิคอมมิวนิสต์มาตั้งสถิตแผ่ขยาย ทั่วแผ่นแดนไทยอาณาจักรของยาราชพระองค์ละก็วาดงูแห่งพญา ลีบุตรสมิงไทยยารัตเตอุปันนาเนมหาสนสะสุขังนาที จึงมีใจปรารถ แรงกาไข่ฮือไฟฟ้าโพ้นผ่านภัยพิบัติพระองค์ทรงดำรัสสัจจะเพื่อเฮอเจ้าอาณาแคว้นห้องมีสุขเที่ยงตองดีข้าจริงเอาธรรมมารักษาตั้งไว้ เฮอเป็นไม้ไต่ส่องนำตังเมืองเขลางบ่เฮอขาดแย่งหลีกเว้นตังแห่งพระหัตถ์ประหารละ โย ร่วมกันเฮอมีแต่สุขาทรงมีพระเมตตากรุณาโปรดเก่าเฮอหล่อสาลูพิมปาเจ้าพิมปา พระพุทธลา พระพุทธนิลาโหตันลา คันตาไล ชัยวัฒน์จตุรทิศได้ทรงเฮอบัณฑิตผู้ฉลาด ลงเศษเลขขวดบัตถาเลิกชัยยะหาเดือนยามจับเมื่อวันงามเกี่ยวสอดที่สองจอดเดือนสิงหาสักขาสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดกรรมพุทธศักราชโดยตรง พระก็ทรงกรุณาเสด็จโปรดเก่ามือกรมการหลวงเฝ้ารักษา ดินแดนล้านนาเมืองเขลางได้ขีดวางยังกองทัพบกจัดการยกแห่งพระ จากการยกแห่งละกระทรวงกลาโหมเป็นที่เหมาะสมรู้ใด เป็นผู้จัดสร้างไว้ดังกล่าวอ้างที่มาแต่เก้าลันนากา ลาในครั้ง พระองค์ตั้งแจงเจตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชาบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยมิ่งมิตรพระชายา เป็นโกเตรียมตานั่งเผาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิระลงกรณ์พระวชิระเก่าเจ้าอยู่หัว พร้อมโดยสักกายาวงศาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนั่นเหล่าและสมเด็จ พ เจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนา วรคัตติยราชนาลีทรงได้เสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธี เททองอันเรืองรองสุวรรณคำหล่อเบาณกรมการเฝ้ารักษา ณ กรมการรักษาเฝ้าดินแดนกรุงเทพมหานครแคว้นธานีก็มี ก็ได้มียังตนแบบอันลึกแหลบองค์งามจากพระพุทธนิระโรคันตรายพระพุทธโลก ตกสรุปสันฐานประจำรัชกาลในพระบาทสมเด็จเดิมที่พระ พระมธิบดีศรีสินสุนศรีสินธรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเก่าเจ้าอยู่หัวรัศมีแสงยุววัดยกในรัชกาลที่หกมีการสร้างปกติดตาม เมื่อพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสามถึงสองพันสี่ร้อยหกสิบแปดได้กดแบบที่มา สร้างมาหลายติดพันซึ่งเป็นผู้พระราชทานก่อตั้งกรมการรักษาดินแดนข้างก่อนมา อีกทั้งพิจารณาหาความหมายของ พระนามไข ของพระนามขันไข ของพระพุทธรูปเจ้าอันหมายถึงการประกาศจากสิ่งของเศร้าพยาอันตราย จึงมีความหมายสร้างประเสริฐนับว่าเหมาะสมล้ำเลิศภาพซึ่งสิ่งเกิดจากอันตรายและภัยยาเลยสถาปนาตั้งไว้เหนือตกออกใต้แม่นสยาม แต่เดิมตามเรื่องเก่าเมื่อพระบาทสมเด็จเจ้า โอราชการที่หกราชาได้มีบัญชาบัญชาสั่งไว้อันว่าองค์ท่านไทยเสียงพิราไร สวรรณาคตสวรรณาคตตักใส่ไปเสียก่อนพระองค์เจ้าพรติตาม ก็ได้สั่งตามบาทถอยสร้างเรียบร้อยดังหมายแล้วใส่ชื่อไข่สาลูกเจ้า ว่าพุทธ นิระโค พระโร คันตาลายชัยวัฒน์จตุรทิศเตียงเต้าพระสารูปเจ้า สี่มุมเมืองเป็นพระพุทธเรื่องรูปสำริดปางสมาธิแต่ชิดแบบสุโขทัย มีพระตักใสแจ่มมาเอื้อมเอิดพระเนตรเปิดทอดเจงชายพระหัตถ์ขวาขอถวายทับพาหัตถ์ซ้ายพระบาทขวาทับแนบไว้ พระบาทซ้ายดีงามหล่อด้วยสำริดตามมวลสารธาตุมวลสารแร่ธาตุนับมาขนาดนาตักได้ตามลักกว้างใหญ่สี่สิบเก้านิ้วไว้บรรทัดฐาน รวมน้ำหนักพระมานแห่งสารมวลสารโลหะเป็นพันละกรรมสี่ร้อยกิโลกรัมนับได้ แบ่งเป็นทองเหลืองไว้ สามส่วนนาทองแดงล้วนบริสุทธิ์หนึ่งส่วนบยุทธเศษไป ทองขาวมีในส่วนหนึ่งนับว่าซึ่งถูกลัคนาประดิษฐาน พระปาติมาไว้ ที่สาสีทิตังอสติ คนนาไว้กราบทิศอุดรราบเมืองเขลัง นินเดินตังรันนาทังศีลไตยปภาเรื่องรุ่งพัทลุงกุ้งเตี่ยมแต่ทิศวันออกแผ่เมตตาบุรพาเมืองสัลละบุรีปารมียืนยกปัจฉิม ด้านวันตกตั้งไว้ยังดอยใหญ่เขาแก่นจันนาแห่งเมืองอากาศนำมีราชบุรีนั่นเหล่าตั้งแต่เก้าเดิมมา พระบาทสมเด็จราชาพระบรมราชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชาบรมนาถบพิตรทรงพินิจพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานแก่ผู้ว่าราชการนั่นเหล่าในจังหวัดทั้งสี่เสียงก้องมีลือนาม ที่ดังกล่าวตามมีมานะพระตำหนักจิรดาพระโหทานพระราชวังวันดุสิตลงลิขิตหมายเหตุเมื่อวันที่สิบเจ็ดเขตเดือนธันวาสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนาที สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนาทีลานับใด ดังบอกว่า โลเจงแล้วหนออันว่าใน เขตคันเมืองเขลางนครลำแห่งห อง จะ กล่าวจ้องหนหลังเมื่อใดพระปฏิมังรูปเจ้ามานั่งเผาละสถิตกลางเวียงสมัยสมัยนาน มีป้อเขืองหูว่าราชการนายสุบินนาเกตทองประสานงานรับไว้จับขาบวนใหญ่ อันเจิญท่านได้ดำเนินตำแหน่งสองพันห้าร้อยสี่สิบแห่งการของเมืองความนรุ่งเรืองตัวฟ้า มาถึงสองพันห้าร้อยสิบห้าเป็นหมายอันเจิญพระพุทธานิระโรคันตารายชัยวัฒน์จตุรทิศมาสถิตตั้งแต่งผู้คนห้องนา เสียงเส้นสาธุการปิติสมณะปานชันนาสัตตาหังกุงกุตังนะคาเร ชะ นังกโรติติก็จัดการเลื่อนเลิงเลื่อนปีติจึงเจยจม คนละผาลมบ่ขาดมาอาวิวัตวันตาฉลองพระปิมปาในวันปีใหม่งานกาชาติได้นำวาง เมืองเขลา ลำปางแห่งนี้เมื่อวันที่สแปดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดเฉลิมฉลองสำเร็จในภายในสามวัน ไปไปนาอยู่ตลอดอีกกว่าเจ็ดวันจากนั้นอัญเชิญเข้า สถาน สู่มณฑปบริเวณศาลากลางครบมาพิธีเป็นปฐมมีแต่ก่อนที่เฮามานั่งย่อนฟังธรรมบริเวณกว้างงามนาวัดนบุญญาวาสอานัตวิหารเป็นที่สาสารวงวันเจ้าราชเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมมาจบทองสอง พันห้าร้อยสิบสองเวลา เลิกนัดทาสิบสองจุดเช้าเก้านาทีเป็นวันดีตั้งมันถึงปัจจุบันหัน คันหูหมายเหตุว่าคนลำปางใจห้องเก่า พระนามเจ้าว่าหลวงพ่อองค์ดำคือว่าสี่องค์ประจำสี่ทิศองค์ละสถิตตวรัตถาปฏิมาองค์นี้ มีวันนะมีผิวดำนาความคมขำยศอาจเราว่าประจาราชเล็งหันก่อกล่าวขานใจใจว่าสารูปดีไว้ หลวงพ่อองค์ดำนาได้แต่งนำมาเล่าว่าพี่น้องเจ้าเอาอาพี่คู่ขานักบวชทหารตำรวจใน งาน ข้าราชการตัวนาพ่ออุ้ยแม่ป้าคนฟังขอมีพลังเตียงเต้า อายุรอดเข้าร้อยวาสาห่างจากโลกาพยาธิเคราะห์อุบาทอันตราย นาเป็นภัยต่างๆเหือถอยห่างหนีไกลดังน้ำไข พุทธานิระโรคันตารายชัยเยาวัจจตุรทิศเหือความมิ่งมิตรโดยโภคามีแต่สุขาบานเบิกได้มาเติกฟังธรรม เป็นปอนนั้นสุดท้ายที่ได้ไว้ปูจานั้นนาแลนานิติตา ขียาอันเก่าประวัติพระปฏิมาพุทธานิระโรคันตารายชัยยาวัจจตุรทิศหลวงพ่อองค์ดำเมืองลำปางก็บังคมสมเร็จเสร็จแล้วเท่านี้ก่อนนะ